แมร์มลินมดเทียวนกันกับนิปไซเพียงที่เอาไปให้คนที่แบบว่าฮักเขาขังเดียวฮะนะที่แบบว่าจังนาวตายเลยตมีคนกอดหนึ่งสองสามสี่อ๋อมีมีแบบว่ามีนิ้วอีกอันหนึ่งออกมานอนนอนหนน่องแบงชนิดออกมาส่วนตีนตัวนี้กับเป็นแบบว่าตีนไก่ปกติจ่ล่ะเอ้ยตื่นนะโบ มาทำไมุฒากนอย่าซอยแม่เน่ ดีนะคะทุกคนเมื่อนี้เขาสิพาทุกคนลงสวนเนาะไม่ต้องถามว่าเป็นยางคือหายไปช่วงนี้บ่ค่อยสบายเนาะโทรศัพท์เขากับแบบว่าได้สีนกนกสักหน่อยเนาะโอเคมือนี้พาลงสวนหมักงูไปไปกันโอเคเนาะทุกคนเมื่อนี้เขาได้ยางลงมากันได้เห็นหมกักซาลีของเอื้อยที่มีบุหัวตกเตนหรือว่าบุ้งเนาะได้กินกุดแกแด นี่เนาะกุดแกแดอยู่ต้นอื่นกะเป็นคือกันเนาะเพราะว่าไริฉีดยาเนาะนี่สั่นกินนบบนนนก๊ดดี้อยู่บาดนี่บ่าลูกสีใย่บนนี้โอเคฮาสีได้ไปส่วนแตงโมข้างหลังเขาเลยเนะบาะเพราะว่าไว้ร่หลายมือแล้วมุกว่าหมากนอกสีใ่สำไดเนาะใกล้เลยปิดแต่บ่อโอเคมาหอดสวนแตงโมของเอื่อยแล้วเนาะเอากะสีได้คนได้เห็นว่าหมากน้อยหมากใ่สำไดเนาะมาก้มลงมา โอเคลูกใหญ่บ่เจา้าใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนเดี๋ยวเปิดประมูลเลย <c oughs> เดี๋ยวา50เปิดประมูลน่ารอน้อ,องซุปปกน้องกะเออยังบมทันใหญ่คักวันไหนแต่กับพอดีทำมันซะุปนบบกินซัมนี่พอดีแซ่บพอดีหวานเดี๋ยวา50ไปเบิ้องลาย,ล,ายลูกแบบเลยเพราะวา่าแดงโม่ในสวนเอื้อนนี่ซิมี คือหมากตะกี้เนาะสีเขียวเข้มอันนี้มันจะเป็นสีเขียวอ่อนนี่ก็จะเป็นบมากงูชนิดหนึ่งอีกตามเคยเรื่อยิ่นเอาชนิดมาแต่ใส่ดอกมึงเนี่ยเลืองท้องอลามอยู่นี่กะเอ้ยบัตรชีฮูบัตรมันชุกเนาะพี่น้องเนาะมันชุกเห็จักสกเบิองแน่ๆแล้วบัตรนี้ตอนแรกก็คิดว่าหมากแตงสะดวกว่าพอเบิ้งไปเบิ้งมาเอ้าทำต้นกับหมากงูตัวเดี๋ยวมัน วนใดอันนี้เกิดมากกัเพิ่งเค่อยเห็นสีเหลืองแบบนี้แหละสีมันต่างกันได้ล่ะบม่รู้วานใดจะแสบกัวกันเนาะแล้วก็สีมีเอ่อมังโมอีกอันนึงคือแบบว่าสีค่อนข้างจะต่างกับอันนี้อีกจดี๋่ะเขาเจ้าเอินว่ามังโมสสยพัน,นี้อย่างซื้อวนนันใดหช่ไหมอัน้นี้ก็ต้องไปถามเพื่อนก่อนว่ามีชนิดใดใดเนาะเห็นมีมักแตงกินเนาะแตงแคล้ายๆลูก บ้านนึ่งว่าเขาสวนเนาะโอเคเดี๋ยวเขาจะไปลักมังแตงเอื่อยปะเาย่างว่าจะไปเอ่อลักมังแตงเขาเอื่อยบัดเห็นมังโมอีกสายพันหนึ่งบัดนนี้กระชินนิดหนึ่งอีกเอิดปะนี่เปิดมาเนี่ยใดระบัดนีกตอนแรกคิดว่ามังบวบเนาะมันบวมน่นมันคือมังโมต้นน่องนี่คือแบบว่ามังโมเลยแต่ว่ามัางน่องจะแบบคล้ายๆมังบวบเลยอ่ะมันแบบลายแบบจางจางโคตรจางเออตอนแรกว่าสิ ไปใส่แกงน้อไม่ยุว่ะคิดว่ามังบวกเอื้อยปูกไว้โอ้ยเนาะชุกมาในสิบานวะเนาะถ้ารักกินอย่างเดียวเนาะเขาเนาะเชื่อแบบแล้วเมืองงานดองมาแต่งสิแม่้ยไอ้ผู้จับกล้องนี่กันลูกชายเพื่อนแหละบ้าไปเลยกันอุ้ยเป็นมันนอดนฝ่ากันขึ้นดีว่าจักยันหนาลงมารักกินเนาะ <c oughs> โอเค เห็นบ่ทุกคนมีหมดพร้อมเนี่ยเออวัวลูกไว้กล้องที่จับได้บ่เนาะกล้องกะราคาบ่สูงอาจจะบ่ชัดเจนเนาะขนาดยังบ่ทันสุกยังหวานเลยสุกนี่จั๊กซี่ซำได้บอกแล้หวานจะกินแล้วเหรอบ่หวานหมดจิมาจับบ่ล่ะโอ้ยซิมบ่ล่ะมึงใช่ละจะพูดหามาทีดีกว่านี้น่าจะโอเคก่อนหวานเอ่ะอี ทุกคนตอนนี้เขาบาห่อส่วนหมักแตงของเอื้อยแล้วแตงกลัวเนาะตอนนี้เขากะสิลงมือรักก่อนอันดับแรกเลยรักหมักแน่นอยไอ้อาบ่เนาะจะจักงก็ไม่เอาละน้อยไปไหมอันนั้นเหรอเสพเสพน้อยไปนะลักของเพื่นแต่ลูกชายเพื่อนยืนเบิงอยู่เนี่ยบ่เห็นบ่เห็นรักแบบโบเห็นเนาะ รักแบบเรเห็นเนาะแบบว่าลูกชายเจ้าของกันจะไปข้างในเะนะรักแบบมึมีเจ้าของมึงนี่นะของัานน่ะฮะดมาชมกันเลยบามากนั่นเป็นไรแต่ก่อนท่าก็เคยรักของไม่ตู้กินถือว่าใครกันถือรักคือกันเนาะถือว่าทดแทนกันละกันโอ้เฮ้่อมากลบใค่บ้างก็รู้ว่าคนเห็นบอต่ว่าหมากนงอมแคงน้อยอยู่เนาะ พอดีเป็นจะรักอ่าฮะ <laughs> เอออุ้ยรักแ,แผ่น,นีกเนาะจะมูกฉันม่รักก็ไขายก็กล้องก็สีแผ่นดินไว้เน่นั่นนึงเพราะว่ามันมีอันด <laughs> าวก็ดา, <laughs> าวหรืออิยักไม่มันแบบอ่า <laughs> กล้องแผ่นดินวันไวน้ในเพราะมันมีขายัาง <laughs> ไม่การสั้นนะนะเออนั่นแหละ ขิ้นแบบหนาวเนี่ยนะอากาศก็สิโอ้ตายต่อต่อต่อโอเคไปเดินกระปุกเวลาโอ้ยเอ้าไม่ก็สิแท่งตาเอ้ามั่งนี่คือสีเงาเยาวงาเอออันี่เนาะมาแต่งพันฝรั่งมั้งอันนี้อันนี้ของของประเทศใดนี่อันนี้ของประเทศเราอันนี้เลยค่ะอันนี้ของฝรั่งมั้งเป็นอะไรป่าเป็นนั่นเนาะ ท่าน่ะเห็นบ่หมากนั่นกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยสะบพนหมากนั่นหมากข้างล่างนั่นข้างล่างนั่นโอ้ยโอ้ d โอ้ยประเทศไหนเนาะบบบนี้ฟี่กาบแบบนี้แทะแขนนู้แทะแขนนู้นแทะแขนแทะแขนแขนกันเนาะแขนกันใหญ่ยังเฮ้ยแทะแขนป๊าต่อเนื้อต่อตี๋ตัดแขนซ้ำแขงบ่บึ้ยใจเฮ้ยใจเย็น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  ลองเพลงเนี่ยอ้อได้มาแตงกับพวจากปฟ้าอย่างแต่ละอย่างเหมันยังบจะมาใหญ่อ๋ออันนี้อันนี้ของประเทศเฮาปะเดี่ยอะอันนี้เลยสะไม่รู้เหมือนกันแอฟริกามั้งโอ้ยกระโพดงสั้นกระป๋ังกระโปรงพวกม่วงพวกแต่งเนาะถิ่นเนาะอ้้ยเอาแนว ไปเนี่ยจะกระจงไว้ไปเอาเนาะสิท <laughs> <laughs> <su> ่านก็ล <that> ังต้องปิดวะโอ้ยใส่ไปกินหม้อเบ็ดนี่นมามเนยังกว่าแข็งเก็นแต่ยามากินเอ้ามาแย่งซีนนี่ดีเลยมันเป็ที่เท่าน่าป่ตจิปอ้ยเอาผักโชคกันเห็นไปจะทิ้งละถ้าว่าทุกคนเราก็ได้ออกมาจากสวนแล้วหลังจากที่ตื่นตาตื่นใจก็มักแตงอันยังมักแตงยังมักแตงฝรั่งมั้งแล้วนั่นแหละแต็นฝรั่งมาสั่น เท่ากัสิไดงยางกับเถียงกันานะบันนี้เนาะเออนี่เท่ากาันไป่าทั้งหลังก็สิเป็นเตาเนะเมื่อนี่ลินมาแบบว่าบ่ท่านพอกเมขอดทานเนะาะก็เลยแบบว่าโอ้เพิ่นเอาข่าเรียบร้อยเนาะเมื่อนี้พอดีว่าลินก็ค่อยสบายก็เลยน,นอนอยู่เฮือนต้นมะม่วงต้นหมะม่วงนี่นะกระเต้ลานน,น้อยๆเด็ดยอดมันจนลานใหญ่เป็นสท้าตอนนี้ เบอร์ค่ะก็เป็นดอกแต่ละดอกมั้นะเท่าคุณดอกอเป็นตาอ่มหมดละมองมองพันใหญ่มั้งเพราะว่านี่จำได้ว่าลินเคยไปไทยแต้ในอยหน่อยคุณล่ะพ่อกับแม่พาไปเนาะแล้วกันแต่ว่าเห็นไนังมวงมแ้่กินแต่ก็เก็บไนมมนมาปลูกอยู่ประเทศลาวบัดนี้ก็เลยได้มาแต่ยังบ่เห็นลืมไปแล้วว่าหมากมันเป็นหน้าใดเนาะ จะหาเบิง่งนารุ่นตอนที่มันเป็นหมากเนะาะทั้งหน้าลินมันกาซิมี่ได้แลยอยางเดรสิให้ทุกคนเข้าไปหับส้มทางในสวนหรือว่าในเอ่อเถียงของเขาว่ามันมีอย่างแน่ต้นอย่างแน่เนานะปะอะไรหรอต้นลำใหญ่ต้นยิ้วผู้ใดลอยเมียามาคุยกับลินเราวังเดอ <c oughs> ต้นยิ้วเดอ้อ <c oughs> จริงแหละต้นยิว <c oughs> น้วเต็มเลยเยอะมากข,าข้างหลังกับต้นยิ้วผุ้น่ะบางาง่าอยิ่อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิงนะ่งเนาะ เออมาต้นยิ้วเอ้ยย่านยุ้งผู้ใดลอยลูกลอยเมียมาคุยกับหลินเนาะเห็วไหมหล <laughs> <laughs> ินต้นยิ้วหนานะต้นยิ้วน,น,น้ำก็มี้นเลน้ำโอ้ยบับะนใหญ่สิดๆ้วเนาะโอเคเห็นบ่ง่ข้างล่างเออนั่นเดงนะ่ะหมากพวงลงยางอยู่ <laughs> นั่นคือต้อนยินะ้วเนาะต้นยิ้วหลายๆน้าหล,านานลินนี่เนาะแต่ก็ทิเป็นอู้ยมนันยังเนาะบัดนี้กนะ่บเนาะไมมเออเห็นบะ่หน่ะ มือหนาเขาสิได้เอาน้องไม้เมื่อกงแล้วเมือหนานี่สวนทั้งสายมือสวนมักถั่วของประตูเมตุใช่ไ <laughs> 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 ปเขาสิเขาบริเวณเพียงเท่าแบบนี้เขาบริเวณเทียงหน้าของเขาเนาะว่ามันมีอย่างแน่เนาะโอเคนึ่ย่างเข้ามาเลยนะเนาะเขาสิตัดภาพตรงประตูเลยก็ได้ต้นงิ้วอย่า <laughs> <laughs> มาแล้วล่ะสุดไปปโก มาชิคของเขากามาตอนทับเป็นอย่างดี <laughs> <laughs> น,นี่คือทั้งลูกทั้งหลานเนาะมาตอนทับ <laughs> เอ้ย <laughs> อ่ะโอเคอันนี้ก็สิเป็นบริเวณเขียงของเขาเนาะอ่ะเชิญหมุนทับชมได้เลยหมุนท <laughs> ับชมเจ้านี่ก็จะเป็นบริเวณป่าป่าอย่างเั่นหรอแจ๊คด้วกันตรงนั้นจะเป็นของหน้ำ ้วกามีการต้มน้ำไว้บนหันเพื่อ,อบางคนที่เขาอยากอาบน้ำเพราะว่ายามนี้ยาำหนาวแล้วปกติคนน้ำเทียงเขาก็จะต้มน้ำอาบไปส่วนใหญ่เนาะอาการท้องเรื้อาาาหนาวอากาศห,หออาาศนาว <laughs> วันนี้จะเป็นข้อง,งวัวจริงๆเวลานี่ประมาณข่ามุงแล้วมันคนจะมีงัวอยู่ในหนีแต่ว่าเมื่อนี้่าจะงวัวมาช้าพูดอ่ะโอเคบริเวณเทียงของเขาก็สิมี ต้นหมากไคหมากไคเนี่ยพูดว่าหมากไคเด๊ะเด๊เด๊ทางหลังทางหลังเอ๋เอียงกล้องกลับเห <laughs> ็นบ๊อันหนึ่งไม่กล้องบอ๊อ <laughs> โฟกัสเลยน,นหนึ่งแล้วกามีอีกบอ๊อหนึ่นั่นละถ้าประทุกกนจะเป็นสีเหลือง<ย>ไหมภังเกตกะจะเห็นอยู่มั้งมัน<ไ>จะออกเปเขียวแต่สิมีต้นหมากขามต้นหมากขามแล้วก็ต้นลำไยนี่ฟว์เห็นไหมล่ะ ี่ไหนใช่เบ้อเลยคือที่ถ่วมหลังเถียงอมอันนี้คือเถียงเฮาเนาะแต่ว่าทางเทิงพุ่นอะจะเป็นต้นมะขามซุนยั่จะโดนงำเบิดแล้วล่ะก็จะบอมีมากเป็นของแ่บบ่อหนักใหญ่ข้างมดแดงนะออ๋อตรงนั่นเหรอน่ถ้าไปสังเกตเห็นจะเห็นเป็นก้อนๆสีน้ำตาล ได้ๆฮัลโหลนั่นเหรอช่นั่นเลยอ๋อยูฮันเมน้นป้ายพุ่ก็ะมี้ใกล้มะขามพุ่นนะอาอท๊อ้ทำมใหญ่นึงโด้เสียงกับสิเปลี่ยนนอเจ็บคออากาศเปนแบบอากาศหนาวกับเริ่มเป็นไข้เป็นหนาวมากเลยชวงนี้แมนอ่ออยาให้ทุกคนดูแลเจ้าของดีๆเนอะอากาศเปลี่ยนคือว่าอะช่วงนี้เนาะมันสีหนาวๆกัเวลานอนกั ผ่านนานเลสินไหมถ้าใครแบบแข็งแรงดีกะแก้เสือนอนรถคงมีหรอกมั้งย่ำหนักสิเอาไปเป็นแน่นอนจักแลคำเป็นเพื่อมีสิ่งที่ตรงข้ามจากของเองอาจจะเนาะของอุ่นเครื่องปรับอากาศสิบอเออคะทั้งนั้นทั้งใดทั้งนั้นทั้งเทินาะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะมายืนอีกมุมหนึ่งเนาะก็จะเป็นต้นมะพร้าว ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเห็นบ่หมากมันนะบ่เห็นแต่แสงบอสุเป็นเงาเงาอยู่บนหันผู้ใดตาดีกันอาจจะเห็นอยู่โอเคขนาดกล้องคุณกล้องหลังยังใส่ได้เนี่ยคือกล้องของหลานน้องกล้องของมินคือแบบกล้องหลังใส่บ่ได้เลยอัดแต่ละคลิปนี่คือใช่ได้แต่กล้องหน้าเนาะแมนี่ตนจะคลองส่วนทั้งเทิงหัวทั้งเทิงหัวโอ้ดีดีหมากยังไงหมักอะไรเนี่ย หมากยังง้อหมากละมดสุกหรือยังเอย่ยยัง,ยงอันนี้ยังน้อยอยู่ถ้ามใหญ่ก็คือแบบว่าซทำใดล่ะซทำนี้อ <c oughs> าจจะต้นกันอาจะเถ่าแล้วมั้งเพราะว่าดูจากซุงกับหลาย,ายปีอ่ะตั้งแต่เ <c oughs> พราะตูต่ตเอ่อยังเป็นบ่าวพึ่งเน <c oughs> าะา่พันธมิตรมาใส่ <c oughs> เออแบบช่วงพันจีกันก็นมีตู่ใหม่ใหม่ฮเน่เหมือนก็แบบว่าเมาหลินมาเที่ยวกันเละกับ นิปไซเอาง่ายๆคือต้นแขวมพักเลยอันนี้นะอันนี้คือต้นแห่งความพักของนานี่เนาะเพิ่์นจะเป็นคล้ายๆคือตัวแทนที่ปลูกไว้อะนะปัจจุบันนี่ก็พู่นของฝากของยังก็มีหลายแล้วเนาะก็ถือว่าอยู่มาหลายเฮิรเติบตามอายุคนอันที่ปลูกแล้วเนาะเพป็นก็อยู่มาเฮิรแล้วน่าจะสิบผ่านิบกว่าปีแล้วมั้งสิเพราะว่ากระแตเพิ่์นกำลังกีบกันอยู่เด้วเนาะลูกลูกคนแรกเพิ่์นกับโบแมนซีฮอดนั้น สี่ชิปปัว,วหรือเส่วนข้างหลังข้างหลังของหมอไอ้ก็คือก็คือ,คอมันก็นคืออะไรล่ะมันก็นคือเืียงทเทาาว้ไห่คนที่แบบว่าฮักเขาข้างเดียวฮนะน้าอ,อันนี้แรงมากเลยอันนี้แรงนะแม่่วนข้างล่างก็คือไก่ที่ไก่ที่เขาจะ ไปต้มสู่เอฟซีที่มาเยี่ยมมายามเขาเนาะเออประมาณสั่นกียามาลายด้วยสาไก,ก่แห่งมีหน่อยอยู่ไก่แห่งมีน้อยเดียวนึงเนาะมาลายไกเย่เาเนาะ<อ>ี่จริงก็เป็นไก่ของทางพี่ไอ้เพิ่น <laughs> เพิ่นแบบว่าซื้อไก่มาเลี้ยง่นะแบบเป็นไก่ตีบ้แบบเพิ่นกำลังสิเพาะเลี้ยงไก่ขายเจสี่แม่ก็เลยแบบมีทนนี่ แต่เมื่อนี้คือมีข่าวไร่ที่จะบอกก็คือมือวันเนาะมือวานวงือสองสามมือนี่แบบอากาศหนาวโคตรรหนาวเลยมีซึ่งมีซึ่งมีซึ่งเป็นหนึ่งเข่าเม่นหนึ่งเข่าแล้วก็มีสิ่งหนึ่งเนาะที่แบบว่าเป็นการสูญเสียเลยเนาะ เพราะว่าอากาศมันหนาวเขาก็ได้สูญเสียแบบซีวานเนใดอ่ะอยู่น้องกันมาสามปีถึงน่องกับประมาณสามขวบสามขวดกัวเนะน้องกัได้แบบว่าจากเข้าไปเนะด้วยอากาศที่หนาวเนอเดี๋ยวเขาสีผ้าไปเบิ้งสภาพน้องที่แบบว่าจังหนาวตายพวกมีคนกอดนตอนนี้เขาก็ลัมายืนตรงที่ขางของน้ออาจจะกินกินจักน่อยเนอเพื่อนคงม่ได้กินน้ำหรอกแมนเพื่อนม่ได้กิน ก็จะเป็นน้ามไม่ลวกขน,น <laughs> คนเนาะขนคนแล้วก็มาอันนั้นอยู่แม่แม่อาบน้ำแล้วลวกขนแล้วก็ลวกขนกับแกงต่อบบดนี้อ <laughs> <laughs> ันเดียนะคุณยังไงน่ะ <laughs> อันเดียน้องมาเนาะมาแ,แบบว่าเพื่อนสนิทเท่าเลยในสิ่งที่เทาสุสียเมื่อนี้ก็บแบบว่าอยู่กับเขามาเป็นเวลาสามปีกลัวเนาะน้องก็อายุสามขวบแลว้วอืมการรู้สึก ใจหายอยู่น่อยนึงเนาะว่าน้องกันได้จางเข้าไปเ,าเดี๋ยวให้ซีไเบิ่งสภาพน่องเนาะสิ่งนั้นคืออะไรคือโออโออโอ้อออออัอจองอออออา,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 าออออสิอออลิออออได้ออออหรออบ่ล่ะกอบอ่อูออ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 นออกออออนออนอออเออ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 อหอ่ออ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 อนออออจออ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 อ นั่นผู้เดียวจัะมือกค่คือสิได้บัดหลังหงงแบบไม่ได้แลยนี่คือสภาพน้องเหรอแมนเป็นไก่ไก่ไก่ฮะไก่ไก่มีจังนิ้วอะนะฮะคือหลายแทะก้านิ้วไก่มีจก้านิ้วเราใช้เบิ่งใกล้ๆดูอ่ะตีนน่องละหนึ่งสองสามสี่นะมีอ๋อมีมีแบบว่ามีนิ้วอีกอันหนึ่งออกมาน้อนหนักนอนหนักน่องแบ่งช็อตออกมาเป็นไก่ ตีนตัวนี้กะเป็นแบบว่าตีนไก่ปกติเลยแล้วก็มีเหลือเนาะาะวานนองเป็นตัวผูเนาะอเออแปลกเนาะเม็นบะแปลกมากเคยเห็นบบ่เลยโอ้ยบูว่าทางอื่นมีหรือเปล่าถ้ามีกมาขอแบ่งซื้อได้เนาะอย่ชีคายให้เปิดประมูลเลยตัวนองกะประมูลตัวตายวะประมูลตัวตายเลยเอาไปเห็นเนาะักุกันธรรดา กังนาวตายอู้วเป็นตายทุกชาตเน๊ะตายก็ตายผู้เดียวเนาะตายบ่มีคู่จริงเลยคนเฮาก็สิเป็นแหมืนนั่นบ่นเนาะบัดนี้อุ้ยสะพลงัว<ะ>มาแล้วจ้างัวมาแล้ว,ลวนู่นข้างหลังเฮาเนาะเฮาก็สิได้เอ่อไล่งวัวเข,ข,ขาคอกบัดนี้แม่มันก็นนกนเริ่มค่ําแล้วแม่ จะต้องไปขึ้นเฮ็ดกินอีกแม่นบ๊อบสปนแม่หนึ่งเข่าแล้วกะ็เฮ็ดก็เข่ากับหน้ามีอย่งของเขาเหรอเนาะมาเป็เบี่ยงเข่ากันร้ายคือว่าแม่แล้วช่วงแรงเลยเนาะแม่นช่วงแรงแบบตอนเศร้ากับบ๊อบงเนี่ยบ,บ๊อบหวังในตอนบ่ายเห็น <laughs> บางเมื่อกันสักผ่าแมน่นว่างเนี่ยแต่ตอนกินเข่าไป <laughs> ช่วง,งเที่ยงดิเออ้ยอย้ยามเดเขาเคยกินเที่ยงโอเคนั่มดบ๊บ่สบายเออบ่สบายแล้วถูอถือกล้องกันบ๊อบสบายทั้งครอบครัวเลยเอาจริงเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนเนาะ อยากให้ทุกคนดูแลเจ้าของดีๆเนาะอากาศน้ำนี่มันก็สิแบบว่าเย็นๆเนาะนอนกับโฮมพ่าเนาะคันต้องการคุณกอดกะทักมหาลินได้เนาะใช่เหรอใช่เหรออันนี้ไม่ใช่แล้วโอ้เออคุณทักหลายอยู่นะเออกระซิบบอกเรื่องนี้เลยเนาะที่แบบลินหายไปช่วงนี้ก็คือลินบ่าสบายเนาะอันนี้กะแบบยังบ่ท่านได้กินยาเลยแล้วก็อีกอย่างคือโทรศัพท์ของลินอะ แบบยูดดีๆมันก็ปิดเครื่องไปเลยแบบแมนตอนนี้ก็ใส่โทรศัพท์ลานไทยใส่ตูวลานไทยเนาะค่าโทรศัพท์ของลินนะม่ะใช่ใช้กล้องหลังบ่ได้เด้มันสิแบบว่าใช้ได้แต่กล้องหนาแมน <laughs> แมนละจับใท้ก็อื่นจับมาได้ <laughs> แมน,นั่นแหละก็คือว่าเนาะกัช่วงใดนว่างๆหรือว่าเอ่อโทรศัพท์ลินแบบเปิดติดขึ้นมาเนาะเอาไงไๆ <laughs> ลินก็อยากตอบอยู่แต่ว่ามันก็ยังแบบว่าบ่า่างแน่อีกอย่างเขาเห็นห,หันเทนีเนาะโทรศัพท์ก,บกับ่อำนวามสะดวก เออบ่อลายยายห่างเนาะเท่ากับแบบจิ๋วเข่าวสวนนะบบบน,นี้เอบอบปานตัวทิพย์เลยเนาะแม่แม่เท่ากับิได้เอ่อจบคลิปเพียงเท่าน,นี้แล้วบ้นนานนี้เท่ากับสิไอ้งัวเขาครอกกอนเออเอองัวหลายแล้วเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบมุ่ขอบใจหลายทุกท่านที่เข้ามาัชมในคลิปนี้เนาะและสุดท้ายน,นี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดี เพราะว่าอากาศมันหนาวนอนกระห่มผ่านเนี่ยเด้อถ้าเมื่อใดหนาวร้ายก็ต้องอาบรองน้ำนะเคยอาบอยู่เนาะสักแห้งสักแห้งสักแห้งโอเคเอากระสืจบพี่เอ็นโทนี้เนาะกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย